น้องคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกแล้ว พี่น้องคะ เกิดอะไรขึ้น ทางโกกิ โกกิเบอร์รี่นะคะ คือตอนนี้ฟาดหนักสำหรับเพจเพจหนึ่งก็คือเป็นเพจยายอัญชัน หรือว่าอีอัญชันที่แฟนคลับทางค่ายโตเกียวมิวสิกหรือแฟนคลับทางด้านบอสบิ๊กจะรู้ทุกคนล่ะ สำหรับในการที่แบบว่าโดนเพจเพจนี้คือบูลลี่ฉ่ำในเรื่องราวนี้นั่นเองพี่น้องคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะอ่านโพสต์จากยายอัญชันให้ดูว่าพูดยังไงเกี่ยวกับในการที่ออกมาบูลลี่โกกิ แม้กระทั่งบูลลี่บอสบิ๊กด้วยในโพสต์โพสต์เดียว ก็คืองงมากว่าทำไมถึงต้องบูลลี่เขา ทำไมเกลียดแล้วทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ แล้วที่สำคัญทางโกกินะคะ บอกว่าเจอกันที่ศาลค่ะ ฟ้องแน่นอนสำหรับในเรื่องราวนี้นั่นเองพี่น้องคะ นี่เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อ่านโพสต์ที่เป็นประเด็นเลย เพราะว่าใครเห็นก็ต่างไม่ยอมในเรื่องราวนี้นั่นเองเนี่ย บอกว่านายสราวุธ วารุณ ถ้ายังไม่ไปตัดจุดๆๆ ก็ไปเกณฑ์ทหารด้วยนะ ชวนพี่มึงไปด้วย อายุก็ย่าง 25 ปี แต่ยังไม่ไปเกณฑ์ทหาร นี่แหละค่ะพี่น้องคะ โอ้ย แฟนคลับแต่ละคนก็คือต่างเดือดแทนเป็นอย่างมากเลยสำหรับเรื่องราวนี้ แล้วที่สำคัญนะพี่น้องคะ ทางโกกินะคะ ไปเกณฑ์ทหารมาแล้วนั่นเอง ไม่ผ่าน คุณทำไมเอาข่าวมั่วซั่วมาลงอย่างนี้ เดี๋ยวเรานะคะ เดี๋ยวเปิดคอมเมนต์ให้ฟังกันว่าเป็นยังไง แฟนคลับออกมาคอมเมนต์ยังไงในเรื่องราวนี้ แล้วคนก็ว่า แล้วไปทำไมต้องไปบูลลี่เขา เขาไปทำอะไรให้คุณหนักหนา ถามจริงๆ ไม่ชอบก็ต่างคนต่างอยู่ อ๋อ โอ้โห แล้วคนก็ โอ้โห ใช้คำที่แรงมากว่า เออ อีนี่ มึงจะไปแขวนรูปคนอื่นทำไม ทำนองนี้ เออ พี่น้องคะ แล้วทีนี้ทางของโกกิเบอร์รี่แฟนเพจนะคะ พี่น้องคะ ได้ออกมาโพสต์ในเรื่องราวนี้ที่ว่าเจ้าของโดนบูลลี่นะคะ บอกว่า ฉันผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วค่ะ และมีเอกสารด้วย ระวังไว้นะ ฉันจะฟ้องเธอ ฉันจะตามตัวเธอออกมารับผิดชอบกับเรื่องนี้ให้ได้ ฉันไม่ยอมค่ะ ยายอัญชันระวังตัวไว้ด้วย พี่น้องคะ นี่เลย เป็นทางโกกิเบอร์รี่ออกมาคอมเมนต์ ออกมาแชร์เนาะ ออกมาแชร์เป็นสำหรับการโพสต์ครั้งนี้อะ ออกมาพูดในเรื่องราวนี้คือแบบฉันไม่ยอมค่ะ เจอกันที่ศาลเลยนะคะ ยายอัญชันนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้พี่น้อง เดี๋ยวจะเปิดน้ำเสียงให้ฟังในช่วงวินาทีที่ทางโกกิแล้วก็คุณแม่นกนะคะ ฟาดหนักฟาดกลับในเรื่องราวที่แบบฉันไม่ยอมนะ ที่มาโดนบูลลี่โดนว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วมันเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเป็นเรื่องราวที่เท็จ เป็นเรื่องราวที่ไม่จริง 100% ไม่จริงเป็นอย่างมากเลยสำหรับในเรื่องราวที่แบบว่าเออฉันไม่ยอมนี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เปิดคลิปเสียง เปิดคลิปเสียงในเรื่องราวที่ว่าฟาดหนักอัญชันนั่นเองค่ะ อันนี้เลยพี่น้อง
FC ฝั่งไหนอะไรยังไงน่ะอย่ารู้นะว่าเป็น FC ฝั่งไหนอะไรยังไงน่ะ อย่ามาตอแหลค่ะหยุดค่ะ ตอนนี้กำลังโทรหาอีกี้กับยี่ข่าวแล้วโทรหาพี่หนุ่มกรรชัยโทรหาทนายแล้วมึงเจอกูแล้วค่ะอีอัญชัน เอ้ย แต่ว่าโกกิแน่นอนว่าโกกิจะถ้าโกกิเห็นหน้าอีเจ้าของเพจอัญชันนะแน่นอนจะไม่เอารูปมาโพสต์แขวนหรอก
ไม่ใช่ตอตอ
ไม่เอารูปมาโพสต์แขวนไม่เอามาโพสต์แขวนเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งแหละเรามีมารยาทแล้วเราก็มีศีลธรรมพอเนาะคือบางทีเราโดนเขาทำร้ายเอารูปเราไปโพสต์แขวนเราไม่ว่าแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวที่แน่คือถ้าเกิดว่าเราชัวร์เมื่อไหร่เราไปเจอกันที่ชั้นศาลแต่ว่าเราจะไม่มาโพสต์แขวนแน่นอนแต่เธอจะกับฉันจะต้องได้เจอกันแน่นอนค่ะอีอัญชัน รู้นะว่าเป็น FC ฝั่งไหนอะไรยังไงน่ะอย่ามาตอแหล
จบไหมคะ โกกิฟาดอัญชันลั่นเจอกันที่ศาลนั่นเองค่ะโอ้โหแล้วแฟนคลับแต่ละคนบอกว่าเออเจอแน่อีอัญชันเจอแน่เขาไม่ยอมนะคะเพราะว่าจะยอมได้ยังไงเขาเป็นบุคคลที่สาธารณะแล้วมาโดนเอาขุดรูปอะโดนขุดรูปแล้วมาแขวนในการที่แบบว่าอย่าลืมมึงไปเกณฑ์ทหารนะมึงอายุอย่างนี้แล้วชวนพี่มึงไปด้วยนะในเรื่องราวนี้ในเมื่อเรื่องราวที่แบบว่าเออเขาผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วนั่นเองแฟนคลับแต่ละคนแบบโอ๊ยอยากรู้ยายคนที่พูดเนี่ยอยู่ไหน เลิศมากจัดไปให้หนักเลยค่ะจัดเลยค่ะรอความสะใจโอ้โหแฟนคลับแต่คนคือรอคอยในความที่สะใจว่าจะฟ้องวันไหนนั่นเองค่ะ ใช่เอียนชันมันเป็น FC จุดๆ อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหมยายอัญชันโกกิไม่ได้กล่าวฉันกล่าวโอ้โหถ้ายายอัญชันอยู่เมืองนอกแม่จะไปเที่ยวยุโรปเดือนหน้ายังไงก็ต้องเจอกันรอสังเกตเอาอ๋อ เลิศเลิศจ้าโกกิจัดให้หนักอย่าเสียเที่ยวนั่นเองปกติก็ไม่เคยพูดแบบนี้นะคะสงสารเกินคำเยียวยามากโกกิใจเย็นไม่ใจเย็นนะคะโอ้โหแย่นี่ฟาดง่วงฟาดง่าในข่ายเขาไปทัวร์ต่อให้อยู่ต่างประเทศก็ฟ้องข้ามประเทศได้ค่ะเป็นกำลังใจให้โกกินะคะพี่ทองเดี๋ยวมันมีอีกคลิปหนึ่งนะคะเราจะเปิดคลิปให้ฟังเป็นคลิปที่ ช่วงเวทีที่แบบว่าอธิบายว่าไม่ได้หนีทหารจ้ะในเรื่องราวนี้นี่ค่ะเดี๋ยวเปิดคลิปให้ฟังกันค่ะ
โมโหมาพูดมาได้ยังไงว่าฉันไม่ไปเกณฑ์ทหารฉันยอมไม่ได้มันเป็นเรื่อง คนไทยเกิดมาเป็นผู้ชายอายุ21ปีต้องไปเกณฑ์ทหารฉันเกิดมาเป็นเพศชายฉันก็ไปเกณฑ์ทหารแต่ฉันอยากเป็นผู้หญิงไง เออ ใช่เป็นผู้หญิงฉันก็ไปทำนมฉันไปทำหน้าฉันไปทำจมูกฉันไปทำตาสองชั้นฉันไปฉีดหน้ามาฉันกินยาคุมฉันกินนิโซฉันกินทุกอย่างให้ฉันเหมือนผู้หญิง แล้วฉันผิดตรงไหน เกณฑ์ทหารฉันก็ไปเกณฑ์แล้วแต่ว่าฉันไม่ผ่านเพราะว่าฉันมีนมเขาไม่เอา โมโหมาพูดมาได้ยังไงว่าฉันไม่ไปเกณฑ์ทหารฉันยอมไม่ได้มันเป็นเรื่อง
อีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องคะ
คนไทยเกิดมาเป็นผู้ชาย อายุ 21 ปีต้องไปเกณฑ์ทหาร ฉันเกิดมาเป็นเพศชายฉันก็ไปเกณฑ์ทหาร แต่ฉันอยากเป็นผู้หญิงไง เออ ใช่เป็นผู้หญิงฉันก็ไปทำนม ฉันไปทำหน้า ฉันไปทำจมูก ฉันไปทำตาสองชั้น ฉันไปฉีดหน้ามา ฉันกินยาคุม ฉันกินมิโซ ฉันกินทุกอย่างให้ฉันเหมือนผู้หญิง แล้วฉันผิดตรงไหน เกณฑ์ทหารฉันก็ไปเกณฑ์แล้ว แต่ว่าฉันไม่ผ่าน เพราะว่าฉันมีนม เขาไม่เอา โมโห
นี่ค่ะ
พูดมาได้ยังไงว่าฉัน
ก็คือชี้แจงแล้วนะคะ ฟาดหนักแบบ โอ้โห มีหลักฐานครบนะคะ มีหลักฐานครบในใบที่ได้ไปทหารนั่นแหละ เออ เตรียมตัวเจอกันเลยในชั้นศาล เนี่ย ลางคนก็ว่าแม่นกกับโกกิคือแม่ลูกที่ถูกต้อง ว่าซั่นพี่น้องคะ ในเรื่องราวนี้ โอ้โห โกกิไม่ตายใหม่ แฟนคลับบอก เก่งมาก สะใจมาก เอามาเด้อคัก พวกนี้ซ้ำมาแจเว้าดีคัก โอ้ย ยายอันนี้เล่นงานผู้ใหญ่บ้านบ่ได้ และก็วนมาเล่นงานน้องสาวของผู้ใหญ่บ้าน อันนี้คืองง ทำไมถึงทำแบบนี้นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ขำแม่นกมาก ฉันรักแม่ลูกคู่นี้มาก โกกิสวยมากเลยค่ะเนี่ย เราก็ต้องรอลุ้นกันพี่น้องค่ะว่าจะเป็นยังไง แต่เชื่อว่าทางฝั่งของโกกินะคะ คงจะฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คงจะฟ้องแน่นอนสำหรับเรื่องราวนี้ คือไม่ยอมแหละ อยู่ๆ ฉันมาโดนบูลลี่ มาโดนด่า ฉันมาโดนแขวนรูปในอดีต แล้วเอามาลงว่า อย่างนั้นอย่างนี้ คุณเป็นใคร อะไรค่ะ แล้วก็เราก็ต้องรอดูค่ะพี่น้องคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับเรื่องราวนี้ แต่คิดว่าคงไม่ยอมแน่นอนนั่นเองค่ะ เราก็ต้องรอลุ้นรอติดตามตอนต่อไปค่ะว่าทางโกกิเบอร์รี่แฟนเพจเนาะจะออกมาพูดยังไงบ้างในเรื่องราวนี้นั่นเอง แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้เรื่องนี้ก็คือจบลงด้วยดีแหละเนาะพี่น้องเนาะ คือแบบโอ้โห เยอะแยะมากมายมากในเรื่องที่แบบโดนบูลลี่โดนว่าอย่างนั้นอย่างนี้ คือแบบเราเป็นขนาดเราไม่ใช่เจ้าของโดนอะเรายังแบบรู้สึกแบบ เอ้ย มันอะไร มาโจมตีเขาทำไม ไม่โอเคกับเรื่องนี้นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องราวเพียงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันข่าวอีกครั้งหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปก่อนค่ะ